สวัสดีครับ พบกับผม JackMoneyBetter นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอทางรอดสำหรับใครที่เทรดหุ้นอย่างเดียวนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าปัจจุบันนะหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้นะครับก็โอ้โหค่อนข้างค่อนข้างยับนะครับ หมายถึงตัวเรามาดูที่ดัชนีหลักของเรานะครับ นั่นก็คือตัวเซ็ตเนี่ยนะคือตั้งแต่มีนานะครับ ตั้งแต่มีนา สองพันยี่สิบสาม มาเนี่ยเซ็ตเป็นขาลงอย่างเดียวเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะซื้อนะครับ ที่จะซื้อหุ้นหลักๆนะ ต้องพูดอย่างนี้หุ้นหลักๆที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยแล้วทำกำไรได้ ยกเว้นคุณเทรด Single Stock Future นะครับ แต่คนส่วนมากก็ไม่ได้เทรดถูกไหมนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากก็คือจะเทรดที่หุ้นอย่างเดียวนะครับ ในทางกลับกันเมื่อเรามาดูตลาดของพี่ใหญ่เรานะครับ เราจำได้ใช่ไหมครับว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหนนะ อืม นี่ ตั้งแต่ สิบสาม มีนา สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม เรามาดูพี่ใหญ่เรานะครับ อเมริกา อ่ะ อเมริกาเป็นไง ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อย นะครับ นั่นหมายความว่า เฮ้ย นี่มันคือโอกาสนะ นี่มันคือโอกาสนะครับ ดังนั้นหลายๆคนก็มองหานะครับว่าวิธีการทำอย่างไรให้เราสามารถไปลงทุนหรือสามารถเทรดในหุ้นที่อเมริกาได้นะครับ วันนี้ผมก็มีช่องทางมาแนะนำนะครับ ก็คือ Mitrade นะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Mitrade นะ อ่ะ Mitrade แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเนี่ยนะ สัญลักษณ์ Mitrade นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป อ่า แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถลงทุนกับหุ้นอเมริกาได้ หุ้นที่เป็น top top ของโลกได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ วิธีการก็ไม่ยากก็เข้าไปที่เว็บ Mitrade เนาะ เว็บ Mitrade แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อืม รอนิดนึงนะ นี่ แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถดูหุ้นอเมริกาได้ละ เห็นไหมครับ อ่า เราล็อกอินเข้ามาใช่ไหมปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นละ Microsoft เป็นยังไงบ้าง อ่า Microsoft Amazon Apple อันนี้ อ่า ตัวอักษรนี้ ตัวอักษรนี้คืออะไรเอ่ย Google นะ อ่า เดี๋ยวผม Alibaba Visa แบบนี้เห็นไหม ส่วนมากก็จะเป็นหุ้นที่เรารู้จักกัน พี แอนด์ จี อ่า ในไทยก็มีเนาะ อ่า Walmart อะไรเงี้ย อ่ะ ผมยกตัวอย่างให้ดูแค่นี้แล้วกัน ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อเราจะดูกราฟเห็นไหม คือมันมันใช้ง่ายมากนะครับ มันใช้ง่ายมากนะ มันใช้ง่ายมากนะครับ ก็คืออันนี้เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย เนี่ย เงินทุนเรามีเท่าไหร่นะครับ เงินทุนเรามีเท่าไหร่ กำไรขาดทุนเท่าไหร่ แบบนี้นะ อ่า แล้วก็หุ้นที่เราสนใจเห็นไหม มันก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ ที่ตรงค้นหานะ แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับ Mitrade ก็คือสามารถเทรดได้ทั้งสินค้าพวกน้ำมัน เงินทอง แพลตินัม อลูมิเนียม ทองแดง น้ำตาล กาแฟ นี่อ่ะ สมมุติ เฮ้ย ช่วงนี้กาแฟแบบเวียดนามนะ เวียดนามแบบโค่นกาแฟเพื่อไปปลูก เพื่อไปปลูกต้นทุเรียนขายนะครับ ราคากาแฟเป็นไงบ้าง เราก็สามารถเช็คได้ อ่า เห็นไหม เราก็เห็นว่า เฮ้ย โอ้ กาแฟเนี่ย มัน มันขึ้นนะ มันขึ้น เห็นไหม มันขึ้น แบบนี้นะครับ กราฟเนี่ย เหมือนใน Trading View เลย คือเราสามารถนะครับ เราสามารถใช้กราฟใน Trading View ได้เลยนะ อันนี้ก็มี indicator ขึ้นมาให้เยอะแยะเลยนะ เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะ ยกอย่างเช่น เอ่อ ผมจะเอาเหมือน ซี ดี ซี ก็ สิบสอง กับ ยี่สิบหก เป็นค่าเฉลี่ยนะ อ่ะ ตัดกันแบบนี้หมายความว่าอะไร ก็ขึ้น เนี่ย แบบนี้ก็มีโอกาสไปต่อแบบเนี้ย หมายถึงราคากาแฟนะ ใครใช้ แมค ดี นะครับ หรือว่าใครใช้ indicator ก็จะมีรวบรวมไว้ให้นะครับ ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากนะ คือเพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นหรือสินค้าที่เราสนใจเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอเราคลิกปุ๊บเราจะเห็นกราฟได้เลยนะครับ เราจะเห็นกราฟได้เลยนะครับ ถ้าเราจะซื้อขายนะครับ เราจะซื้อขายเราก็สามารถซื้อขายได้เลย กดซื้อขายได้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ นอกจากนั้นอะไรได้อีก นอกจากนั้นอะไรได้อีกคริปโตอ่าคริปโตเราก็สามารถเทรดได้ นั่นคือหมายถึงว่าแค่คุณนะครับ มีบัญชีกับ Mitrade เนี่ยคุณสามารถเทรดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะ ของเราก็ต้องไปเปิดกับ Bitkub อย่างเงี้ยก็คือ หรือ Binance อย่างเงี้ยก็คือแบบ ถูกไหมเป็นเฉพาะของมันนะครับ ถ้าเราจะเทรดหุ้นอ่ะเราก็เทรดกับโบรกไทย แต่เทรดโบรกข้างนอกไม่ได้ อย่างเงี้ยอ่าสินค้าอื่นๆ เงินทองแดงอ่ากาแฟน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยก็เทรดได้ หรือว่าเราจะเทรดค่าเงินนะครับ ค่าเงินที่บ้านเราโดนโจมตีจากต้มยำกุ้ง ก็สามารถเทรดได้ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องต้องระวังนะ เงินไทยก็ต้องระวัง เพราะว่าเงินไทยเริ่มเริ่มแข็ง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 ค่าเข้าไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมฮะ work ไหม work มากนะครับ คือแอปเดียวนะ แอปเดียวเนี่ย เราสามารถเทรดได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา ดัชนีอเมริกา สินค้า commodity ไม่ว่าจะเป็นเงินทองคำน้ำมัน น้ำตาล กาแฟ อะไรพวกเนี้ย หรือว่า บิตคอยน์นะครับ คริปโตเคอเรนซี เราก็สามารถเทรดได้ในแอปแอปเดียวนะครับ เป็นไงครับ นี่คือทางรอดครับ ในตลาดที่เป็นขาลงแบบนี้ ถ้าเรายังเทรดหุ้นอย่างเดียว เราไม่ <coughs> ศึกษานะครับ การเทรดสินค้าอื่นนะครับ ไม่มีการศึกษาเรื่อง money อ่า allocation นะครับ การโยกย้ายเงินเนี่ย เงินเราก็จะดูแบบด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ตัดสินใจในการลงทุนนะครับสำหรับใครที่อยากเปิดบัญชีเทรดนะครับ ก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ